หนังโป๊ครับ เอานี่มันที่หนูพูดจริงๆ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับท่านนี้นะคะ
เดี๋ยวข้างหลังยังคุยกันอยู่เลย เดี๋ยว นี่ก็พูดไม่สนใจใครเลย โอเคครับผมก็อยู่กับรายการพวกเรายามเสพนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คนภายในทีมชอบหนังส่วนตัวยังไงนะฮะผมก็เรามาคนแรกเลยพี่ที่อายุเยอะที่สุดเราไม่ใช้คำว่าแก่แล้วกันเราใช้คำว่าชราภาพ โอเคครับ
ทำไมชอบดูหนังใช่ไหมครับหนังจริงๆเป็นคนชอบบรรยากาศของโรงภาพยนตร์
อืม
เคยมีช่วงหนึ่งในชีวิตเลยนะแบบว่าชอบดูหนังมากถึงขั้นแบบไปทำงานโรงหนังเลยอะขอแบบไปสมัครงานโรงหนังอยากแบบได้ feel แบบว่าอยู่โรงหนังตอนกลางคืนทั้งโรงไม่เหลือใครแล้วเลยอยากแบบไปนั่งดูหนัง feel แบบนั้นเลยอะมันให้บรรยากาศของการดูหนังที่แบบอยู่ในโรงเสียงกระหึ่มกระหึ่มได้ดูจอใหญ่ๆ มีป๊อปคอร์นมีเป๊ปซี่อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเราชอบ mood การที่เข้าไปดูหนังเรามีสมาธิกับการ concentrate หนังมากๆเรามีความสุขกับณ moment นั้น แต่พอยุคปัจจุบันหนังมันฉายอยู่ในจอทีวีอยู่ในมือถืออยู่ใน iPad กับแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรเงี้ย มันความ mood and tone ที่เรารู้สึกได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นมันก็ลดลงทำให้การดูหนังในออนไลน์จริงๆแอบจะแบบว่า concentrate ได้น้อยลง ชอบดูหนังเนี่ยเพราะว่าเราชอบศึกษาเราชอบได้ดูเรื่องราวอะไรที่มันแบบ ที่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงหรือว่าแบบว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องราวที่แบบมันเป็นเรื่องจริงที่มันมีอีกมุมมองหนึ่งที่มันแตกต่างไปจากมุมมองที่เราเคยดูอะไรเงี้ย
ด้วยความว่าโลกแห่งภาพยนตร์เนี่ยมันมีอะไรที่เกินหน้าเกินตาหรือเราไม่สามารถเป็นไปได้ เราก็เลยชอบดูไม่ว่าจะเป็น ภาพยนตร์ในด้านชีวประวัติ หรือ ภาพยนตร์แฟนตาซี คือมันการดูภาพยนตร์อ่ะมันเหมือนความฝันอย่างหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยเราอยากเป็นอย่างนั้นเราอยากเป็นอย่างนี้เราอยากเป็นอย่างนั้นทำไมชีวิตเราไม่เป็นเหมือนอย่างนั้นเราก็จะมีข้อคิดของ ภาพยนตร์ต่อไปเราก็เลย ชอบที่อยากจะดูหนัง ไม่ว่าจะเป็นหนังบู๊หนังแอคชั่นหนังอะไรเราก็เลยชอบที่จะดูมันเพราะว่าเราทำไม่ได้หรือ เอ้ย มันทำยังไงหรือมันอะไรเราก็จะมีความสงสัยตัวเองเราก็เลยชอบที่จะดูหนัง
เลือกยากเลย ขอนั้นเอาตลกแล้วกัน จะได้แบบ บันเทิงหน่อย
จริงๆหน้าตาอย่างเงี้ยนะชอบดูหนังแอนิเมชัน
เยเจ
<laughs>
ไม่น่าเป็นไปได้
เฮ้ยชอบดูหนังแอนิเมชันถ้าเหลือแนวเดียวเนี่ยอยากดูแอนิเมชันอารมณ์แบบเข้าไปนั่งดูดิสนีย์เข้าไปนั่งดูพิกซ่า <laughs> อะไรแบบนั้นชอบแบบนั้นมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่า เราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเราอยากดูหนัง feel good กับชีวิตที่แม่ง feel bad มากเลยอะไรเงี้ย
หนังโป๊ครับ เอาที่ผมพูดจริงๆทุกคนลองคิดดูนะแล้วโลกแตกเราไม่รู้ว่าเหลือผู้ชายหรือผู้หญิง ถูกไหม หนังโป๊เนี่ยถ้าเราแบบตัดเรื่องเพศสัมพันธ์ออก มันจะมีเนื้อเรื่องของมันในไทม์ไลน์ของมัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักกว่าจะมาสปาราเฮรูเฮกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงแล้วก็ตอนจบเป็นยังไงหนังโป๊เนี่ยมันสามารถทำให้เราโลกมันแตกแล้วเนาะคนมันก็เหลือน้อยการดูหนังโป๊ก็อาจจะช่วยเพิ่มประชากรโลกขึ้นมาได้อะไร เป็นหนังแนว slasher เป็นหนังที่แบบคนไล่ฆ่ากันคือเรื่องนั้นมันมีระทึกขวัญมันมีความสนุกของมันมันมีรูปแบบของมันเองแล้วก็มีแบบ หนังดราม่าก็ไม่สามารถทำแบบแนว slasher ได้อันนี้ผมเปรียบเทียบเลยนะต่อให้คุณแบบเป็นหนังที่แบบเป็นแนวไหนเงี้ยคุณก็จะไม่สามารถทำหนังแนว slasher ได้ถึงต่อให้เป็นหนัง แนว slasher ก็อาจจะแบบไม่ใช่เกรดพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
A Life is Beautiful ถูกชื่อปะวะ
เป็นหนังยังไงพี่ เกี่ยวกับอะไร
เป็นหนังใช่ชื่อเรื่องนี้ปะวะ Life is Beautiful เออสักอย่าง
อ่า
เดี๋ยวไป insert รูปขึ้นให้หน่อยนะ
อ่าอ่า ใช่ไหม
<laughs> เราชอบเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็น ในช่วงสงครามที่แบบแม่งชีวิตแม่งเลวร้ายทั้งหมดอ่ะเรายังมีความสุขได้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเล็กๆกับคนที่อยู่ข้างเราอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าสงครามมันโหดร้าย
ใช่สงครามโหดร้าย
แต่แบบ ในหนังอาจจะเป็นแบบสงครามโหดร้ายแล้วแต่พ่อแบบ
อืม
เหมือนลูกอะยังเด็กอยู่ก็เลยสร้างความสนุกให้ลูกแทนที่จะเป็นความน่ากลัว
ใช่ ใช่ให้ลูกได้มีความสุขกับช่วงเวลานั้นแล้วก็ไม่ได้มองว่าโลกมันน่ากลัวเพราะว่าเข้าใจแหละว่าแบบว่า วันหนึ่งพ่ออ่ะถ้าพ่อไม่อยู่หรือลูกจะตายไปอะไรเงี้ยพ่อคงไม่อยากให้ลูกแบบว่ามีประสบการณ์ที่มันเลวร้ายในชีวิตอะไรเงี้ย
พี่มีเรื่องหนึ่งแต่พี่จำเรื่องไม่ได้แล้วแต่พี่อะจำเนื้อเรื่องได้แบบฝังใจเลยมันจะเป็นเนื้อเรื่องของฆาตกรต่อเนื่องหนึ่งคน จับผู้หญิงหนึ่งคน แล้วก็มีโจรโง่ๆอีกสี่คน ก็คือ ฆาตกรหนึ่งคนจับผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิง หนีรอดออกไปได้ แล้วก็ไปให้หาคนช่วยแหละเอาง่ายๆคือฆาตกรต่อเนื่องมันจับผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็ไปหาคนช่วยแต่เสือกหาไอ้โจรสี่คนนี้เจอ และหลังจากนั้นครับก็เป็นเรื่องของ ฆาตกร จะเอาผู้หญิงกลับคืนมา แล้วก็ไล่ฆ่าโจรอีกสี่คน เออเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากคนเล่นคือคนที่เล่นเรื่องแดคูล่า พี่คิดว่ามันเป็นหนังที่น่าสนใจแล้วก็ แนวเนี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมบอกว่าฉากสยองในเรื่องเนี้ยมันโคตรโคตรสมจริง
Scary Movie American Pie How High เป็นนักเรียนสายเขียวในโรงเรียน
Movie อ่ะ
เนี่ยน้องก็บอกว่าคือสัมภาษณ์คนก็คือแบบว่าไม่ได้อะไรเลยนอกจากขำแล้วก็ยิ้มให้อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ใช่
นี่ถ้ามันตอบอเมริกันพายพี่จะพูดเลยนะมึงตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม หนังโป๊ครับ
ไมเคิลเบย์
เพราะว่า
อยาก ทำระเบิดจริงๆ โดยที่ไม่ผิดกฎหมาย คิดว่าทำงานไปน่าจะแบบระทึกกูจะตายปะวะ กูจะตายปะวะวันนี้กูรอดไหมเนี่ย
อ่ะแล้วแบบถ้าสมมติว่าทำงานกับแบบไมเคิลเบย์อย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเขามีโอกาสให้เราแบบแนะนำ location สถานที่ที่สามารถระเบิดได้คุณจะเลือก
พูดได้ไหม พูดได้ไหม
เฮ้ยเราอยากทำงานบงจุนโฮเรา คือเรารู้สไตล์เขาแหละว่าหนังทุกเรื่องที่เขาทำมาแม่งเป็นเรื่องเสียดสีสังคมทั้งหมดเลย คือแต่ละเรื่องของเขาอ่ะเขาพยายามสะท้อนปัญหาสังคมสะท้อนประเด็นทางสังคมที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบทุนนิยมที่มันสร้างให้คนเป็นแบบนี้อำนาจของรัฐที่แม่งทำให้เป็นอย่างนี้เราอยากแบบว่าไปทำหนังกับเขาสักครั้งหนึ่งไปเป็นเบื้องหลังไปอยู่เบื้องหลังแล้วแบบเราอยากจะ มีเรื่องบางเรื่องที่เราอยากจะให้เขาได้แบบตีแผ่บ้าง ประเทศแถวเนี้ยแหละ นั่นแหละเราอยากแบบว่าเอ้ยมันมีหลายประเด็นว่ะมันมีประเด็นยิบย่อยเยอะมากเลยที่เราแบบ
จำนำข้าว
เอ้ย มันทำให้เรามองว่าหนังอ่ะมันไม่ใช่เป็นแค่ความบันเทิงอย่างเดียวของบงจุนโฮอ่ะหนังมันคือเครื่องมือของการสะท้อนเสียงบางอย่างของคนดูของผู้กำกับ ของทีมงานที่อยากจะส่งต่อไปยังโลกใบเนี้ย แล้วใครจะคิดว่าแบบว่า Parasite เป็นหนังต่างชาติ Parasite เป็นหนังต่างชาติเรื่องแรกที่ได้รับรางวัล ออสการ์อะไรเงี้ยเราคิดว่าเฮ้ยแค่ประเด็นต่างๆเหล่านี้แม่งไปไกลได้ขนาดนั้นอยากทำงานร่วมกับบงจุนโฮ
ถ้าผู้กำกับในดวงใจจริงๆอ่ะพี่คิดว่าเป็นผู้กำกับหนังโป๊ หยอกหยอกหยอก
แรงก็ไม่คงไม่หลุดมาจากตรงนี้เลยอะ
พูดเลยนะมึงเงียบตั้งแต่เด็กเลยเจมส์วานแล้วก็แซมไรมี่ ต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกว่าสองคนเนี่ยกินกันไม่ลงเจมส์วานเขาจะมีแนวหนังหรือแนวสไตล์ของเขาอยู่แล้วแซมไรมี่ก็จะมีแนวหนังคือ แล้วก็แนวสไตล์ของเขาอย่างแซมไรมี่เนี่ยเขากำกับ Evil Dead ซึ่งพี่ชอบอยู่แล้วภาคแรกเนี่ยเป็น เรื่องของ นักศึกษา แล้วเป็นการบีบเขาเรียกว่าอะไรอะบีบ location ให้อยู่ในพื้นที่นั้น แต่เจมส์วานเนี่ยเขาทำหนังผีในแบบที่แบบว่าเหนือกฎเกณฑ์มากขึ้นไปก็คือหนังผีส่วนใหญ่เราเจอแบบตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่อย่างเดียวใช่ไหมแต่เจมส์วานเขาจะแบบมีการวางพล็อตว่าเอ้ย ผีตัวเนี้ยอยู่ข้างหลังก่อนนะอ่ะแพรมุมกล้องมาให้คนเห็นและอีกอย่างหนึ่งเราจะทำยังไงให้คนกลัวอะไรอย่างนี้มันก็เลยดูแบบเป็นเรื่องใหม่เจมส์วานก็จะทำเรื่องอันนี้ด้วย Conjuring คนจริงๆคนไหนก็ได้คนไหนก็ได้เออที่ให้กูเข้าไปเล่นอ่ะกูก็เล่นบทอ่ะ
ก็เล่นหมดอะ
เออกูก็ทำให้บทอะไอสัตว์ตั้งแต่คอนบอยอ่ะ <laughs> ทำได้บทอ่ะ
บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเราได้ย้อนกลับไปวัยเด็กอ่ะเราเคยตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งที่เขาแก่กว่าเราอ่ะแล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อแบบ ไปหาเขาไปเจอเขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบทำให้เรารู้สึก feel good ได้ แม้ว่าตอนนั้นความรักในสมัยนั้นอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า อะไรนะ ต้องได้ครอบครองมันอ่ะมันเป็นความรักที่สุดท้ายตัวเด็กตัวพระเอกของเรื่องตัวเอกของเรื่องอ่ะก็แบบว่า ถ่าย แบบว่าทำให้เขา ได้ประสบความรักกันน่ะระหว่างแบบคนที่ตัวเองรักกับแฟนเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันเป็น feel แบบนั้นจริงๆอยากให้คนที่เขาอกหักได้แบบลองดูหนังที่แบบว่าย้อนกลับไปในวัยเด็กว่าเฮ้ย จริงๆเรื่องการความรักความอกหักอ่ะมันก็ซ่อมแซมกันได้นะ <laughs> เราไม่ต้องไปยึดถือกับการครอบครองความรักมันก็ได้นี่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ไอ้หนังไอ้เนี่ยที่มันไปติดเกาะอะ
อ่า
ที่มันพูดกับลูกไอ้ลูกบัลเล่
ลูกบอลเล่
อ่
เออนั่นแหละ
เออลูกบอลเล่อ๋อ
า วิลสัน
เออวิลสันนึกออก
วิลสันวิล
วิลสัน
นึกออก
สันเออ
น่ะ ดูแล้วเพื่อนนั่นแหละ เนี่ยเพื่อนของมึง
อะถ้าสมมติว่าพี่ไมค์เขาอกหักขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่จะเปิดหนังอะไรให้พี่ไมค์ดู
หนังโป๊
อีกแล้ว
หนังโป๊เลย หนังโป๊เลยมันจะได้ซาบซึ้งถึง ความรักจริงๆว่ามันไม่ได้ขึ้นถึงเรื่องเซ็กส์ แล้วก็เรื่องที่ ความรู้สึกเออ
แล้วถ้าเปิดแล้วเขานั่งร้องไห้แล้วไปนึกถึงวันวาน
พี่ไม่กลัวว่าเขาจะนั่งร้องไห้หรอก <laughs> พี่กลัวเขานั่งสาวมากกว่าใครจะไม่รู้ <laughs> หยอกหยอกหยอกก็จะแนะนำหนังที่พี่ชอบมากกว่าพวกแนวแฟนตาซีอะไรอย่างนี้มากกว่าหนังเรื่องอื่นอะไรอย่างนี้เพื่อที่เราจะไม่ให้เขาเศร้าตามถ้าเราไปแนะนำหนังที่แบบเศร้าเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยเขาฆ่าตัวตายแน่นอนสำหรับความคิดพี่นะแต่ก็นั่นแหละตามที่พี่พูดหนังโป๊ที่พี่จะแนะนำ
คือแบบมีทริคยังไงถึงแบบดูหนังให้แบบอินแล้วก็ได้สนุกขนาดนี้
ดูเหมือนฟังเพลง ฟังเพลงที่ดีเขาบอกว่าให้ฟังผ่านหูไว้หู อย่าไปคิดถึงมันมาก อย่าไปจับผิดอย่าไปอะไร คือการดูหนังอะดูง่ายๆเลยนะ ผมจะพูดเลย ดูอย่าไปคิดอะไรมาก เราเสพคอนเทนต์แค่ตรงหน้า ว่าตรงหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเอง ดูแค่ในหนังอะเราตี scope แค่ในหนังว่ามันคืออะไรเราดูหอแต๋วแตกแล้วก็ตี scope แค่ในหนังว่าหอแต๋วแตก ไม่ต้องเปรียบเทียบเรื่องอื่น ไม่ต้องไปจับผิดคู่กับเรื่องอื่น ดูแค่ตรงหน้าพอว่ามันเป็นยังไง มันรู้สึกยังไง มันให้อารมณ์เรายังไง แค่นั้นแหละ ไม่สนุกเราก็แค่เดินออกมาว่า เออไม่สนุกนะ แค่นั้น
อยู่ที่อารมณ์ตอนนั้นมากกว่า ตอนจะดูถ้าเกิดอารมณ์ดีๆ เราอยากดูไม่ต้องแบบบังคับที่ว่าต้องดู มันก็จะสนุกแบบเราดูตามอารมณ์เราเองเลยว่าแบบอ่ะกูอยากดูตอนเนี้ยกูอยากดูวันเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบกูต้องดูวันนี้เพื่อไป อะไรอย่างนี้ต่อ
แบบดูเพื่อทำงานหรือว่าดูเพื่อปล่อยใจใช่ไหม
ใช่ อันนี้น่าจะสนุกสุดแล้วดูแบบไม่ต้องคิดอะไร
อ่ะ
ถ้าเราแบบไม่ได้คิดอะไรเราดูหนังไปมันก็ดูสนุกอย่างเดียว แต่พอ มาลงลึกวิเคราะห์ เยอะๆบางทีมันก็อาจจะแบบ เหมือนพอเราเริ่มจับทางได้แล้วมันก็แบบอาจจะน่าเบื่ออาจจะอะไรอย่างนี้
ดูหนังไงสนุกดูให้ปล่อยจอยปล่อยใจ มันจะมีสองพวกเนอะดูหนังแบบโอ้โหคิดมากออกมาแม่งต้องแบบ พิมพ์คีย์บอร์ดละหนังเรื่องนี้กูให้คะแนนโตเมโต้เน่าแบบสักเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยแม่งไม่เข้าใจทำไม่ดี ข้อเสียเยอะแยะนู่นนี่นั่นจริงๆเข้าไปดูหนังอ่ะมันคือความบันเทิง เราไปดูแบบปล่อยจอยปล่อยใจไอ้สิ่งที่เราได้จากมันอ่ะมันอาจจะเป็นของแถมของเราเช่นแบบเฮ้ยเรื่องนี้แม่งเล่าเรื่องดีว่ะสะท้อนปัญหาสังคมแต่มันก็เป็นของแถมที่เราได้จากการออกจากโรงหนังแต่ว่า ดูหนังจริงๆให้สนุกอ่ะอย่าไปซีเรียสกับมันมากอย่าไปคิดมากคิดซะว่าสิ่งที่เราได้จากมันไอ้ประโยชน์หนังที่มันสะท้อนสังคมหนังที่มันนำสังคมมันเป็นแค่ของแถมที่ให้เรา ได้กำไรจากการที่เราดูหนังอย่างน้อยการดูหนังมันเป็นสื่อบันเทิงชนิดหนึ่งเท่านั้นเองอย่าไปซีเรียสกับมันมาก
สุดท้ายเลยคำถามท้ายสุด พี่คิดว่ารายการยามเสพเนี่ย คนดูที่เขาเข้ามาเนี่ย มันมีที่พี่คิดว่าเขาจะมาเสพอะไรจากเราบ้าง
แน่ๆความหล่อของกูก่อนเลย
โอเคตัดทิ้งเลยตัดนี้ทิ้งเลย
<laughs> ยามเสพจะเป็นเพื่อนดูหนังของคุณคนหนึ่งถ้าวันหนึ่งคุณดูหนังคุณไม่รู้จะหันไปคุยกับใครมาคุยกับพวกเราได้ อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ใต้โพสต์มาเฮ้ยเรื่องนี้ดูไม่เข้าใจเลยอ่ะอยากให้ยามเสพช่วยเล่าเรื่องนี้อธิบายเรื่องนี้ให้เราฟังหน่อยได้ครับยามเสพยินดีเป็นเพื่อนดูหนังกับทุกคนครับ
ก็คอยติดตามพวกเราไว้ครับ เราจะมีรายการตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้คือยังไม่รู้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยามเสพด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็อยากจะบอกว่าผมชอบหนัง